สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับสู่รายการหนึ่งคนไทยในสยามนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์ค่ะเวลา 15 นาฬิกาทาง Spring News แห่งนี้นะคะเรามีเรื่องราวของคนไทยค่ะที่ทำชื่อเสียงแล้วก็มีผลงานที่เป็นโดดเด่นเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็โด่งดังไปไกลทั่วโลกค่ะการจะโกอินเตอร์หรือว่ามีชื่อเสียงในระดับนานาชาตินั้นแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็มีคนไทยหลายๆคนนะคะที่ทำชื่อเสียงเหล่านั้นและประสบความสำเร็จค่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของคุณณรงค์ ปรางค์เจริญ ซึ่งคุณณรงค์นั้นนะคะเป็นนักประพันธ์เพลงประเภทคลาสสิกซึ่งเพลงของเขานะคะได้ถูกวงออร์เคสตราชั้นนำทั่วโลกนั้นนำไปบรรเลงค่ะที่สำคัญผลงานที่โดดเด่นของเขาได้รับคำชมนะคะจากหลายๆที่ค่ะไม่ว่าจะเป็น Los Angeles Times นะคะที่ได้มีการพูดว่าชายหนุ่มอนาคตไกลคนนี้ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างสีสันให้กับวงการออร์เคสตราได้เป็นอย่างดีหรือแม้แต่หนังสือพิมพ์ Chicago Sun-Times ค่ะก็ได้มีการชื่นชมเอาไว้นะคะว่าผลงานของคุณณรงค์นั้นถือว่ามีเสน่ห์อย่างสมบูรณ์แบบค่ะวันนี้ไปติดตามเรื่องราวของเขาและความสำเร็จของเขากันค่ะ
ดนตรีเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของณรงค์ ปรางค์เจริญตั้งแต่เรียนมัธยมที่จังหวัดอุตรดิตถ์และเข้าร่วมวงโยธวาทิตเมื่อเข้ามาเรียนในกรุงเทพจนกระทั่งสอบเข้าเรียนต่อด้านดนตรีศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและเรียนเปียโนอย่างจริงๆจังๆแต่ด้วยบุคลิกและนิสัยที่ชอบอยู่กับคนมากมาย ณรงค์จึงคิดว่าการเล่นเปียโนอาจจะไม่ใช่คำตอบในอาชีพการงาน เพราะต้องฝึกฝนอย่างหนักอยู่เพียงลำพัง กระทั่งมาพบกับคำตอบที่ใช่ และเลือกเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติ และคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ นั่นก็คือนักประพันธ์เพลงชาวไทยคนแรกที่ได้รับเกียรติเพื่อนำบทเพลงไปแสดงในงาน Grant Park Music Festival ที่เมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา
วันนี้ต้องต้อนรับคุณณรงค์ ปรางค์เจริญนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในเมืองไทย ปกติแล้วอยู่เมืองนอกเพื่อที่จะ ทำอาชีพเป็นอาจารย์ด้วย แล้วก็เป็นนักประพันธ์เพลงด้วย ตอนนี้กลับมาเมืองไทยทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่กลับมาเมืองไทยนะครับหลักๆเลยคือผมจัดเทศกาลการประพันธ์เพลงนานาชาติ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่7แล้วก็คือทุกทุกทุกซัมเมอร์นะครับผมจะกลับมาแล้วก็จะมาทำงานเนี้ย เพื่อให้นักแต่งเพลงชาวไทยและนักแต่งเพลงต่างประเทศได้มาเจอกันนักดนตรีจากต่างประเทศได้มาเจอกันแล้วก็นำเสนอผลงานทางด้านการประพันธ์เพลงแล้วก็ได้ช่วยเหลือเด็กๆ ที่อยากเป็นน้องๆที่อยากเป็นนักแต่งเพลงเนี่ยจะได้รับข้อมูลว่าถ้าเราอยากเป็นนักแต่งเพลงเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่า เราอยากเสนอผลงานเราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างคะ รางวัลที่สำคัญสำคัญของในการเป็นนักประพันธ์เพลงคลาสสิก
ผมเริ่มตั้งแต่2004อะครับผมได้โทรุทาเกมิสึ Award แล้วจากนั้นก็ได้ Alexander Szymanski Prize นะครับได้ Annapolis Charter 300 ได้ American Composer Pacific Symphony Orchestra Award แล้วก็รางวัลล่าสุดที่เพิ่งได้เนี่ย ก็เพิ่งได้American Composer Orchestra Underwood New Music Reading Commission ครับ
ที่มาที่ไปของการที่ก้าวมาเป็นนักประพันธ์เพลงนี้มันเริ่มมายังไง ความใฝ่ฝันในวัยเด็กเราต้องเตรียมตัวเราต้องเรียนอะไรมาบ้างถึงจะสามารถมาเป็นนักประพันธ์เพลงคลาสสิกได้
คือตอนเด็กๆผมแค่รู้สึกว่าผมรักดนตรีครับยังไม่คิดไปไกลขนาดที่ว่า จะต้องเป็นนักประพันธ์เพลงหรือจะต้องเป็นนักเล่นจะต้องมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงเพียงแต่ว่า ตอนแรกเลยผมรู้สึกว่าดนตรีเป็นอาชีพเดียวที่ผมคิดว่าผมจะอยู่กับเขาได้ตลอดชีวิต โดยที่ถ้าเราอายุ60แล้วเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าโอ้โหทั้งชีวิตเราทำอะไรมาใช่ไหมฮะก็เลยรู้สึกว่าโอเคอันนี้เป็นอาชีพในฝันที่อยากจะทำ แล้วหลังจากนั้นผมก็สอบเข้าเรียนดนตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆตอนจนตอนจบแล้วก็พอใกล้ๆจะจบผมเจออาจารย์สอนเปียโนท่านหนึ่งชื่อว่าอาจารย์คิดยัง ก็อาจารย์เป็นนักเปียโนชาวอเมริกันแล้วก็ผมไปดูคอนเสิร์ตอาจารย์แล้วชอบมากเลยบอกอาจารย์ว่า ใฝ่ฝันว่าอยากเล่นเปียโนแบบเนี้ย ขออาจารย์ก็เลยบอกว่าโอเคได้งั้นมาที่บ้าน พอไปถึงที่บ้านอาจารย์บอกว่าโอเคเล่นเปียโนให้ฟังหน่อยผมบอกผมไม่เคยเล่นเปียโนเลยนะตอนนั้นคืออายุ21ครับ เขาก็อ้าวไม่เคยเล่นเปียโนแล้วมาขอเรียนเปียโนผมก็บอกอ้าวเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นไงผมถึงมาขอเรียนอาจารย์ก็เลยโอเคงั้นเล่นอะไรได้บ้างก็เปิดยามาฮ่าเล่มหนึ่งมาอัลเฟรดเล่มหนึ่งมาไงครับให้ลองเขาก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวต้องดูว่าจะต้องสอนยังไงก็ในที่สุดอาจารย์ยอมรับ ให้เป็นลูกศิษย์ก็คือผมก็เรียนเรียนปรากฏว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอะไรยากอะไรง่ายใช่ไหมฮะ อาจารย์ก็ให้เพลงยากๆมาเล่น แล้วทุกครั้งผมก็เล่นได้ทุกครั้งปรากฏภายใน1ปีผมเริ่มเล่น Debussy Children Corner ได้เริ่มเล่น Debussy Prelude ได้ เริ่มเล่นเพลงยากๆต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันยากอะครับ เพราะว่าเราไม่มีความรู้ด้านเปียโนเราก็เล่นตามที่ครูบอกครูสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำ ก็ในที่สุดก็พอจบมา1ปีอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวสอบเกรด6 Trinity ได้แล้วนะผมก็บอกยังสอบได้ยังไงเพิ่งเริ่มเล่นมาเขาบอกเพลงที่เล่นสอบเกรด6เนี่ย เล่นได้หมดแล้วงั้นสอบได้เลย ก็ในที่สุดก็เลยโอเคทำเปียโนอยู่ประมาณสัก3-4 ปีอะครับแล้ว ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ชีวิตเราเพราะว่าการมีอาชีพเป็นนักเปียโนมันต้อง มีระเบียบวินัยมากเราต้องซ้อมทุกวันผมซ้อม3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มทุกวันถ้าเมื่อก่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในมหาลัยจะเห็นว่าตกเย็นผมซ้อมเปียโนทุกวันเขาออกไปกินข้าวกันผมต้องซ้อมเปียโนเขาไปดูหนังผมต้องซ้อมเปียโน จนในที่สุดผ่านไปสักปี2 ปีเพื่อนเรามันจะกลายเป็นเปียโนมันจะไม่มีเพื่อนที่พูดภาษาไทยกับเราจริงๆแล้ว ผมก็เลยบอกอาจารย์สอนเปียโนผมว่า อาจารย์คิดผมว่าเปียโนนี่อาจจะไม่ใช่ชีวิตของผมผมอยากมีเพื่อนบ้างแล้วผมเริ่มเรียนเปียโนช้ามากครับก็คือ ผมเริ่มอายุ20กว่าแล้วเนี่ย การที่ผมจะทำทุกอย่างให้เท่ากับเด็กที่เริ่มตั้งแต่4 ขวบผมต้องใช้เวลามากกว่าเขาหลายเท่าใช่ไหมฮะอาจารย์คิดก็เลยบอกว่างั้นลองเรียนแต่งเพลงไหมก็เลยพาผมไปเจอกับอาจารย์ดรณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตร ซึ่งอาจารย์ตอนแรกผมไปหาอาจารย์แล้วผมก็บอกอาจารย์ว่าผมอยากเรียนทฤษฎีดนตรีอยากเรียนแต่งเพลงและอยากเรียนทฤษฎีดนตรีไปด้วย แล้วก็ผมเอาเพลงที่ผมเคยเขียนเล่นๆให้อาจารย์ดูอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องเรียนทฤษฎีดนตรีเรียนแต่งเพลงเลย ก็เริ่มเรียนกับอาจารย์มา2 ปี แล้วก็ มาเจอกับอาจารย์ฝรั่งอีกท่านหนึ่งอาจารย์สตีเฟนเทเลอร์อาจารย์เจอผมและอาจารย์ก็ดูเพลงที่ผมแต่งอาจารย์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะหาทุนให้ไปเรียนต่อ ปริญญาโทที่อเมริกาก็คือพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็ค่อยๆ เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากเรียนปริญญาโทจบเรียนปริญญาเอกได้ทุนต่อเอกอย่างเงี้ยฮะทุกอย่างมันก็ค่อยๆขยายตัวมาครับ
การเรียนในคณะดนตรี ปูพื้นฐานอะไรของดนตรีบ้างแล้วเราเล่น เครื่องดนตรีชนิดไหนณเวลานั้น
อ๋อคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นอยู่วงโยธวาทิตนะครับก็คือผม เล่นวงโยธวาทิตที่โรงเรียนหอวัง แล้วก็พอ จบจากโรงเรียนหอวังผมก็ใช้เครื่องทรัมเป็ตนะครับเป็นเครื่องที่สอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็เล่นทรัมเป็ตอยู่ประมาณ2-3 ปีอย่างเงี้ยฮะที่มหาวิทยาลัยอะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเบื่อ กับเครื่องดนตรีเนี้ย เพราะว่ามันต้องซ้อมเยอะเราเล่นทรัมเป็ตเนี่ยครับมันคือเล่นคนเดียวไม่ได้มันต้องเล่นพร้อมกับเพื่อนๆใช่ไหมฮะแต่นี้ คือการที่จะไปรวมวงเราก็ต้องหากลุ่มหาอะไรคือเล่นซ้อมคนเดียวมันไม่สนุกอะครับ ผมก็เลยรู้สึกเบื่อในที่สุดถึงได้เลิกแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นเปียโนเพราะว่าเปียโนมันเล่นคนเดียวได้ทั้งวงออร์เคสตรามันเล่นมีทำนองมี เสียงประสานมี counterpoint มีทุกอย่างได้ในเครื่องเดียว ก็เลยในที่สุดเลยตัดสินใจว่าอยากลองเล่นเปียโนดูครับ
วิธีการเขียนตัวโน้ตออกมาเนี่ยให้มันลื่นให้มันเป็นเพลงเนี่ย มันต้องเรียนยังไงซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นคนเขียนเพลงปกติ ไม่ต้องเรียน มีจินตนาการใช้ภาษาได้แต่ทำไม composer ต้องเรียนเป็นนักประพันธ์เพลงด้วย
คือ อย่างผลงานที่พวกเราเขียนอยู่เนี่ยครับ composer ที่เป็น composer คลาสสิกคือจริงๆ เขาเรียกว่าอะไรครับNew Contemporary Art Music ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นผลงานร่วมสมัยที่
ค่ะ
เป็นผลงานทางด้านศิลปะใช่ไหมครับมันก็คือจะเป็น Art Music มันจะต่างกับ Commercial Music ที่เป็นอยู่อย่างเช่นเพลงป๊อปเกาหลีเพลงป๊อปไทยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพวกนั้นเนี่ย หลักใหญ่ๆเขามุ่งไปที่การขายที่ commercial ส่วนมากใช่ไหมครับมุ่งไปที่ mass ของเรานี่ก็จะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มคนฟังกลุ่มหนึ่งเหมือนคนไปดูภาพตามแกลเลอรี่หรือว่า อะไรอะครับไปดูงานศิลปะต่างๆอย่างเงี้ยฮะก็คือ มันก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มนั้นเท่านั้นที่เขาจะทำแล้ว ทำไมถึงต้องเรียนให้มันมีความรู้มากขึ้นเพราะว่าในการสร้างงานนะครับ คือเราจะแค่สร้างงานออกมาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีเทคนิค
ค่ะ
ใช่ไหมครับเทคนิคในการลงสีเทคนิคในการสร้าง concept ให้กับเรื่องราวในการสร้างเสียง ด้วยความที่เราไม่มีคำร้องเสียงของเราต้องสื่อถึงคนดูได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเราก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้เสียงพูดที่จะทำให้คนดูรู้สึกแบบเดียวกับเรา เพราะฉะนั้นก็คืออันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่นักแต่งเพลงคลาสสิกจริงๆทุกคนเนี่ยครับก็คือเขาต้องพยายามเรียนเพื่อให้มีความรู้มากขึ้นมีเทคนิคมากขึ้นในการสร้างงานศิลปะแต่ละชิ้นออกมาให้มันได้ งดงามชัดเจนมากขึ้นครับ
อย่างของคุณณรงค์ต้องใช้ดนตรีชนิดไหน ในการประพันธ์ร่วมด้วยหรือเปล่าต้องฟังเสียงไหมหรือยังไงคะ
คือเริ่มแรกผมเริ่มแต่งเพลงด้วยการใช้เปียโน100%หมายถึงว่า ทั้งเพลงเนี่ยครับแต่งตั้งแต่ต้นจนจบต้องนั่งอยู่กับเปียโนเท่านั้นมันไม่งั้นเขียนไม่ได้เพราะว่าบางทีเราต้องใช้เสียง เครื่องดนตรีในการช่วยให้เราจินตนาการภาพเหล่านั้นใช่ไหมครับหรือเสียงเหล่านั้น แล้วก็มาช่วงสักประมาณ3ปีหลังให้หลัง ผมเดินทางเยอะมากจนมันไม่มีเวลานั่งอยู่กับเปียโนเยอะที่จะแต่งเพลงนะครับ ผมก็เลยต้องเริ่มฝึกตัวเองให้ตัวเองได้ยินเสียงต่างๆเหล่านั้นนะแล้วก็เขียนลงไปโดยที่ไม่มีเครื่องดนตรี ซึ่งก็มันก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องมีเครื่องดนตรีอีกต่อไปละคือผมนั่งอยู่บนเครื่องบินผมสามารถแต่งเพลงได้ ผมนั่งรอเครื่องรอบต่อไปผมแต่งเพลงได้หรือว่าผมไปนั่งอยู่ในคอมพิวเตอร์แลบที่ไหนผมสามารถแต่งเพลงได้มันไม่ต้องมีเครื่องดนตรีมันช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นครับ
อืม แล้วก็เอกลักษณ์ของ คำประพันธ์เพลงของเรามันอยู่ที่ไหนอะคะ แต่ละคนต้องมีเอกลักษณ์ไหมคนที่แต่งเพลงหรือว่าก็คิดอะไรได้ก็
เอ่อ
แต่งออกมาเลย
ใช่คือจริงๆแล้วการแต่งเพลงร่วมสมัยแบบเนี้ยครับก็คือ ความเป็นตัวตนของศิลปินมันจะมีคุณค่ามากกับผลงานใช่ไหมครับเหมือนอย่างเช่น เราเห็นภาพวาดภาพหนึ่งอย่างเงี้ยครับภาพอาจารย์เฉลิมชัยยกตัวอย่างก็คือไม่ว่าเราเห็นภาพไหนก็ตามเราจะรู้ว่าเนี่ยเป็นภาพของอาจารย์ในทางเดียวกันนะครับการแต่งเพลงก็เหมือนกันก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพลงของเราไม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็ ทำให้งานของเราเนี่ยมีความน่าสนใจน้อยลง คือถ้าเราแต่งเพลงเหมือนเบโธเฟนอย่างเงี้ยครับ คนก็จะแทนที่เขาจะซื้อเพลงเราเขาซื้อเพลงเบโธเฟนจริงๆดีกว่าใช่ไหมครับเหมือนกับเราเป็นของก๊อปปี้และเบโธเฟนเป็นของจริงอย่างเงี้ยทำไมเขาต้องฟังเพลงของเราถ้าเพลงของเราเหมือนกับเพลงของคนอื่นเขาอาจจะไปซื้อคนอื่นที่เป็น original เลย มันง่ายกว่าที่จะมาซื้อเราเพราะฉะนั้น เวลาที่ผมเขียนงานผมจะทำให้งานของผมเนี่ยมีเอกลักษณ์ว่าคือเขาไม่สามารถซื้อที่อื่นได้เขาต้องมาที่ร้านผมร้านเดียวเขาต้องมาหาณรงค์ ปรางค์เจริญคนเดียวถึงจะมีเพลงแบบนี้ออกไปเล่นได้ ตอนที่ได้รางวัลครั้งแรกตอนเมื่อปี 2004 เนี่ยครับ แล้วก็ มีหลายคนบอกว่าอุ๊ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นชื่อเสียงให้กับประเทศนะเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่คนไทยได้ไปยืนในเวทีระดับโลกในการแข่งขันประกวดเพลงคลาสสิกจริงๆผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าความจริงชีวิตเราอาจจะมีค่ามากกว่าที่จะทำอะไรให้กับตัวเราคนเดียวใช่ไหมครับเราอาจจะมีความสามารถในการที่ช่วยเหลือคนอื่นๆหรือว่าทำอะไรให้กับสังคมหรือกับประเทศชาติได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นจุดมุ่งหมายหลักที่ทำให้ผมพยายามสร้างกิจกรรมต่างๆหรือพยายาม ผลักดันตัวเองให้ทำงานมากขึ้นเพื่อที่อย่างน้อยจะได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้บ้างหรือว่าทำสิ่งอย่างอื่นให้กับคนรอบข้างได้บ้างอย่างนี้ครับ คือทุกครั้งที่ผมไปคอนเสิร์ต ผมจะไม่โค้งผมไม่เคยโค้ง ถ้าเห็นจากรูปหรือจากวิดีโอที่ผมไปคอนเสิร์ตทุกครั้งเนี่ยครับสิ่งเดียวที่ผมทำ ตอนที่ขึ้นไปโค้งบนเวทีคือผมจะไหว้ อันนั้นเป็นอย่างหนึ่งที่มันเป็นความเป็นตัวของเราแล้วก็เราก็อยากให้ทุกคนในโลกรับรู้ว่าเราเป็นคนไทยที่เรามีความสามารถไม่แพ้กับคนอื่นๆที่อยู่ในประเทศอื่นๆ